สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบาส ปัทมนันท์ Official ค่ะ มื้อนี้ค่ะพี่น้องเป็นมื้อสันวันดีนะคะ มื้อแรกแหกหมาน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 ด้วยสาธุนะคะ ของทีมงานคำผุนร่วมมิตรได้ออกงานมื้อแรกค่ะพี่น้อง วันแรกของเราอยู่ที่อุดรธานีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้อยู่บ้านหนองขามนะคะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีกำลังสิออกเดินทางค่ะพี่น้องคะ ไปอ้อ ไปรำค่ะผม ไปเอาพี่น้อง จีเยี่ยมหน่อย ป้าย ที่ประตูบ้านพี่น้อง มาหอดจอดถึงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พระเอกลงมาค่ะพระเอก นะคะฮอดแล้วค่ะฮอดรุ่นมูนะคะชอบสิมาฮอดกะ ซื้อจอดซื้อของหมองนั้นหมองนี้นะคะ พี่น้องค่ะอู้เบิ่งงาน ทั้งในจะเป็นตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดนะคะเขาใส่ละบัดเนี่ย ย่างเขาไปพี่บ่ หนางานอยู่ไสบัดเนี่ย อันนี้หนาเวทีตัวนี้บ่แม่นหลังเวทีตัวนี้ มาฮอดแล้วค่ะพี่น้องนะคะ งานแรกนะคะ ตอนนี้กำลัง เตรียมเวที นะคะ กำลังสิลงตู้ บ้านนี้เขาเคยมาล่ำแล้วค่ะพี่น้องแต่ว่าหลายปีแล้วนะคะ กำลังสิลงตู้นะคะ พนักงานของเรานะคะ บ้านนี้แม่ปันผู้สาวบอกกันนั่น
เออ นั่นละ
ไอ้จำห้องน้ำได้
เออหาแล้วซักผ้าน่ะ
เรื่องว่าตัดปาก
ซัก
โอ้
อันที่มันซักอยู่เดินเนี่ยอันนั้นเป็นของน้ำอ่ะ
ซักปากอยู่หมองไหนฮะ เงินบ่ เนี่ยนี่ละบ้านนี่ละ นี่นะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศหลังเวทีค่ะพี่น้อง
ครูสวัสดีครับ
ผู้สวัสดีค่ะ สำรวจโลกนะคะ บรรยากาศการเมื่อเนี่ยทุกคนอาจจะตื่นเต้นนะคะ นี่ก็เลยเป็นจุดที่หาเคียงนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ สุดซักกว่านะจ้านี่
สวัสดีครับ
สุดซัก จ้า
บ่ได้ซักเลยสีสเปรย์อย่างเดียว
อืม
ว่าอยู่คือ
ก็ย้อนไปน้ำหอมไม่ห่วย
ว่าเป็นบ่มา
มาอยู่แต่บ้านมื้ออื่นก็สิได้ลาไปส่งแข่งกันที่บุรี
เด้ ฮะ
แล้วก็สิเป็นวันที่19จังสิได้ไป
โอ้ เขาขี่รถได้อยู่เขาไม่ต้องไปส่งเขาดอก
บ่แม่นพวกเป็นคนส่งทีม
อ๋อ เขาส่งทีม
เราก็แข่งเองพร้อม
โอเค
ว่าเพิ่งเข้ากลุ่มก็เลยหัวแต่เห็นคิวงาน
ค่ะ นะคะตอนนี้กำลังทุกคนก็เตรียมพร้อมนะคะเสียบขนเสียบหยางนะคะพี่น้องค่ะ อันใดก็มีอันใดนั่นนะคะมีสุดหนูปะนะคะ
อันตอนนี้
ตอนนี้ที่นี่กำลัง หาน้องงัวนะคะ
หาอันกำลังหาพันอยู่ เพราะว่าชุดมันกระจัดกระจายเนาะ
ใช่เพราะว่าช่วงเมื่อกี้เขาไลฟ์สดนะคะ
ส่วนเขากันลือไม่
แล้วก็ลืมไม่อีกนะคะพี่น้องขา
เบื้องหลังมาเป็นตะเบิ้งมาเป็นตะเบิ้ง
ธรรมดาละธรรมดาละนะคะมื่อนี้คุณนี่จะได้เต้นไหมคะมื่อนี้
น่าจะได้เต้น
น่าจะได้เต้นเพราะว่าไม่ได้ร้องเพลงเพราะว่าไม่ได้ร้องเพลงแล้วใช่ไหมคะ
ไปช่วยกันไป ช่วยกันไปครับ
ร้องเสียงบดีก็เลยตัดถิ่มเลยพี่น้องแก้ปัญหาค่ะ
อันสิเกณฑ์นั่งเองมาเต้นเบิ้งเหรอ
ว่า จะได้เสียนยกท้องขึ้น จะได้เสียนยกไหว ส่วนหนึ่งค่ะยังมาทันได้มานะคะหางเคียงนะคะ ไปอาบน้ำไปค่ะนี่
ก็ไม่กล้าจ้า
โอ้ยายกบอาบไปค่ะโอ้อาบแล้ว
บอกคือนางเป็นแพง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 เป็น
เป็น รับลีลี่คือจ้างอันแพงเหล่าแพงยังนี่แม่
บ่จ้าบ่ที่เปี้ยงเขาพ่อแพงเขา
นี่ ขนาดก็จะเป็นหางเคียงสาวสวยนะคะแถวนาค่ะ
อืม หนายังหนากอง
นาแถวนานี่ละ
อืม
อันนี้คือไปพักกันกินข้าวกินน้ำแล้วค่ะ
กินข้าวครับพี่น้อง
กินข้าวกินน้ำนะคะ
เตรียม
คุณลองคนก็ไปอาบน้ำอาบท่าแม่นมาจ้า
แมนค่ะ
พักกันไปอาบ อยู่หมองไผหมองมันค่ะ อันนี้เปียวยังนี่ค่ะ
แปลวน้ำค่ะ
อ๋อเปียวน้ำนะคะจะแจ้งหนาแล้วมันเป็นบ่ค่ะ
โอ้ต้องเปล่ามัน
เปล่ามัน ข้างในจะเป็น มินิมาร์ทหรือว่าร้านค้าประจำของวงนะคะ เอาพ่อกันอีกแล้วสวัสดีจ้า
บ่จ้า
มื่อนี้เขาต้องไปเต้นนี่จ้า
ฮะ
เต้นได้ปะนะ
โอ้ค่ะแดนเซอร์บ่พอแม่นบ่
เต้นเสือมาพ่อนะคะ
โอเคค่ะเราสิได้เต้นนะคะ
ไม่ค่ากันได้บ่นี่จ้า โอ้ไม่ค่ากินได้เบิดละจ้าว่าถ้าเต้นได้นะคะ
บ่เกี่ยวกับแม่ค้าค่ะ
ต้องหัดด้วยนี่ นี่ ทั้งคุณกับนี้ได้พี่น้อง ลี่อยู่สุหมองสุแก่ค่ะ มองไฟมองมันจองมองไฟมองมัน คันนี้ก็จะเป็นรถน้องบ้านนะคะ เอารถเชียงปันเปลี่ยนไหมบ่จ้า ซื้อไหมบ่ นี่ทั้งพี่กับพี่น้อง ว่ามันเบิดแล้วบ่ทันได้เบิด ตะกี้ก็จะพักกันอยู่ใต้เวทีแต่ว่าตอนนี้พักกันแยกออกมาเป็นมองไผมองมันนะคะพี่น้องมีครูไผครูมัน มีไปอาบน้ำพักกันไปอาบน้ำอาบท่า
มาเชียร์คอร์ดตัวเนี่ย
โอ้นี่เที่ยงคนนี้
อืม
มองไผมองมันนะคะพี่น้อง
นี่ รองเท้าตลกซุปเปอร์สตาร์คอร์ด
แม่นติ
อืม
เต้นในคอร์ดวะนี่
อืม
ปัดทิโท นะคะ หน้าเวทีมื้อนี้ เดินดีแน่นอนเต้น สอดแจ้งค่ะมื้อนี้สอดแจ้งนะคะ อู้บักยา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  วันนี้ก็จะเป็น แต่งตัวของน้องบ้านนะคะพี่น้องค่ะ
ปีนี้หน้าเนี่ยเข้าข้ากันต่อไป
นี่คือ
มาลังไหลเข้ามาครับน้องมาอย่าได้ขาดด้วย
บรรยากาศครับพี่น้องครับอืม
เอาคนละ5 บาท 10 บาท 50 บาท 100 บาทเนาะครับเนาะเหลือแต่สักห้า พ่อค้าแม่ขายมาที่จะร่ำรวยไปนาขายดิบขายดีมาซอยกันสร้าง5 บาท 10 บาทนะครับเนาะมาซื้อยิบก้อนนึงก็ได้มา บ่ได้ว่า มาสร้างเจดีย์ทำเจดีย์สร้างซอยกันนะครับเนาะ สร้างเจดีย์วัดศรีหนาถศาสดารามวัดบ้านน้ำขามครับให้จะเริ่มรุ่งเรืองไปหน้ามาลังไหลก็มานะครับเนาะอ้าวอย่าเรียงกันโอ้หลายจะเรียงมาลังมาหลายเอาเป็นว่าตามชื่อนะครับเด้อลงสีลงเสียงสักก่อนนะ ลงสีลงเสียงเรียงงานสักก่อนครับ อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน โอ้ขัดอยู่ ลังไหลก็มา อีกประตูเป็นตัวพ่อตาไม่ได้มา
บรรยากาศครับพี่น้องครับ
ทำบุญ ทำทานมาแต่งนะครับเนาะ ปีหนึ่งมีครั้งเดียวคนเดียว ท่านนี้กับนี่ป้าป่าร้อยผ้าเรื่องของแม่ แหลมมากไปด้วยแหลม ป่าร้อยผ้า มา เข้ามาเนาะครับเนาะแล้วแต่ศรัทธาครับ มาทำบุญไปท่านไม่แจกจ่ายเพิ่นว่าแต่พอตายสิไปขึ้นชั้นฟ้า
นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพี่น้องที่ ทีมคำผุนรมินเฮาได้สการบูชาทุกๆมื้อนะครับพี่น้องในการ ทำการแสดงนะครับอันนี้ก็จะเป็นค่ายอ นะครับขาวๆนี่ก็จะเป็นค่ายอหมอลำอันนี้ก็รูปปู่คำผุนนะครับอันนี้ก็เป็นพระพุทธรูป นะครับนี่คือสิ่งที่ลูกหลานคำผุนรมินสการบูชาในการก่อนทำการแสดงทุกๆมื้อ นะครับนี่เอาให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับครูบาอาจารย์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก่อนทำการแสดงทุกๆมื้อต้องมากราบ นะครับต้องมาบูชา นะครับอันนี้รูปปู่คำผุนนะครับ นี่ก็ค่ายอนะครับพระพุทธรูปนะครับ นี่นะครับ
หลังจากที่ หยุดหลายมือหลายเดือนค่ะพี่น้องคะตอนนี้จัดเครื่องสำอางจัดว่าเครื่องสำอางเป็นจังไดมาจังไดพี่น้องเทิงอันนี้นะคะที่แบ่งออกไป รับงานช่วงโควิดนะคะ จะไม่ยังเป็นยังพี่น้อง จัดให้มันเข้าที่นะคะ จัดให้มันเข้าที่เข้าทาง นิ่มจังเลย นะคะ จัดเข้าที่ก่อนนะ ครีมรองพื้น49 บาทในเซเว่นบริโภคได้พี่น้องแต่ว่าใส่ดีนะคะ ใส่ดี กระปุกมันมีใส่ระบาด แล้วก็เราก็จะมาแกะใส่กระปุกนะจ๊ะ49 บาท ถูกและดีนะคะ จะสิแต่งหน้าออกมาเป็นจะได้พี่น้องอยู่โดนนะคะบ่ได้แต่งโดน ไม่ได้แต่งโดนนะคะ คือจังเปิดวงไม้นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ตื่นเต้นคือจังเปิดวงไม้นอนก็บ่หลับพี่น้อง49 บาทแค่ใส่กระปุกนะคะก็ได้หลายมืออยู่เด้ ใช่ละ ของอะไรนะเนี่ยเมเบลีนนะคะ เบอร์120นะคะน้องบาสกับจิ เทผสมกัน อยู่ในนี่มันกับสิมีของเขาเพิ่มมากนะคะผสมกันและน้องบาสกับสิผสมกับ Dior นะคะ ผสมกับ Dior ตัวนี้ดีมากๆนะคะ และน้องบาสกับสิท่านี่มันจะเป็นอย่างของเขาเอิญ ลงก่อนแต่งหน้านะคะของที่ออกคือกันดีคือกันนะคะพี่น้องค่ะ ทนและดีโอ้นี่ก็ใกล้สิเบิดแล้วนะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะใกล้สิเบิดแล้ว เดี๋ยวค่อยไปซื้อนะคะพี่น้องค่ะ จัดแจงแบงบ่ายไหมพี่น้อง จักอันได้อยู่ไซ อันนี้จะเป็นเพลงของเราเพลงติดตาสองชั้นนะคะ เดี๋ยวมาจัดใหม่ จัดใหม่นะคะ ผู้บันก็ไม่ได้ซักพี่น้อง ลืมนะคะ ลืม จัดใหม่ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะคุณลงคนกับถามเขามาว่าน้องบาสนี่แต่งหน้าแบบใดเฮ็ดแบบใดแน่นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าค่ะน้องบาสสีมา อัดคลิปหรือว่าถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะคะคลิปนี้เอาไว้สนิทสกอนนะพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ